ตื่นเช้ามาก็เตรียมของใส่รถเลย เพราะว่ามื้อนี้เฮามีนัดจะไปทำยำจีนกินที่นาค่ะยำจีนหรือบางคนเรียกว่ายำหมาล่าเป็นเมนูที่คนที่นี่เขาชอบกินมาก
ค่ะ เป็น
แต่ว่าตอนเช้าๆตอนแดดอ่อนๆแว่นก็จะมาทำงานในสวนก่อนกับลูกมื้อละเล็กมื้อละน้อยค่ะเวลาเฮ็ดสวนแล้วก็จะไปอาบน้ำก่อนที่จะไปอาบน้ำเฮาจะไปทำสปาน้องสาวก่อนค่ะ
เฮ็ด เบิด แต่
ยิ่งช่วงนี้กินแต่ตำๆยำๆปลาแดกปลาร้าเผ็ดๆอยู่ ตัวนี้คือช่วยได้ดีมากใครที่มักเป็นตกขาวคันยุบยุบยิบยิบแนะนำให้เอาตัวนี้ไปใช้เด้อเพราะแว่นก็ใช้อยู่แล้วมันใช้ดีจนอยากบอกต่อ ไม่แน่ใจว่าที่ไทยมีขายไหมเพราะแว่นสั่งจากลาวเป็นซองแบบนี้เด้อซองหนึ่งนี่ต้มได้จากเทื่อต้มได้เทื่อเดียวเด้อเวลาต้มนี่มันสิหอมเด้ทุกคนสกัดนี่มีแต่สมุนไพรล้วนๆหลักๆเลยก็จะมีหญ้ารีแพรว่านชักมดลูกรวมแล้วสมุนไพรประมาณ
ไม่ แล้วนี่ สาร หลัก
แปดเก้า ชนิดอะทุกคนที่สำคัญตัวนี้ยังช่วยขับน้ำคาวปลาได้ด้วยเด้อต้มเสร็จแล้วถ้าให้อุ่นจักหน่อยก็ไปนั่งสปาได้เลยแม่ปุ้งแม่มารคนที่กำลังท้องอยู่ทำไม่ได้ก็ให้เอามูสโฟมนี่ไปใช้เด้อแว่นก็ใช้อยู่อ่ะตัดภาพมาที่นาเลยละกันเนาะกว่าจะได้มานาก็ประมาณ
แล้ว ต้ม ส่วน ยัง
สิบเอ็ดโมงมื้อนี้ก็ว่าจะมาช่วยแม่ทำสวนด้วยแหละว่าช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแม่ก็เริ่มปลูกผักแล้วเช้าแม่บอกว่าถางหญ้าไปเกือบเสร็จแล้วดีเลยทำยำจีนกินข้าวเที่ยงกันเลยบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกที่ทำเมนูนี้
มือ เพราะ ตอน พอ บอก ว้าว
แท้ๆทุกคนเมนูนี้มันมีมานานหรือยังเพราะเฮาเพิ่งรู้จักเมนูนี้เมื่อไม่นานมานี้รู้มาเมื่อไม่ถึงปีอะอะเลยบ่แน่ใจว่ามันมีมานานหรือยังมื้อนี้ดีนะทุกคนที่มีหลายคนช่วยกันทำมันก็น่าจะได้กินไวอยู่มิน่าละแถวบ้านเฮาเมนูนี้ถึงได้ขายดีเพราะว่าเมนูนี้อะถ้าจะทำกินเองก็บ่ได้ง่ายๆเลยทุกคนไม่ได้ทำง่ายๆแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนจะทำแซ่บมันใส่เครื่องปรุงหลายๆอย่างอะอะมื้อนี้เฮาก็จะมั่วๆไปคือกันนี่แหละเฮาก็แกะสูตรหลังจากที่เฮาได้ไปกินมา
พอ รู้ ก็ แต่ มี เพราะ มัน แหละ
แต่ว่าของที่ต้องใส่ยำจีนเนี่ยแล้วแต่ว่ามีอะไรจะใส่อะไรลงไปเลยเด้อของเฮามื้อนี้คือใส่ไปหลายอย่างเลยทุกคนใส่ไปแม้กระทั่งเห็ดหูหนูขาว
ส่วน
เห็ดหูหนูขาวบ้านเฮาเอิ้นว่าสาหร่ายเด้อส่วนเห็ดหูหนูดำหรือว่าเห็ดกระตันเฮาลืมซื้อส่วนน้ำล้างผักของเฮานี่ก็เป็นน้ำบ่อธรรมชาติเลยไม่ใช่บ่อเลี้ยงปลานะแต่เป็นบ่อที่พ่อแม่ใช้อาบน้ำประจำใช้ทำนู่นทำนี่ล้างนู่นล้างนี่นั่นแหละอาจจะเบิ่งว่าขุ่นๆแต่ว่ามันก็สะอาดอยู่นะเพราะว่าสมัยก่อนสมัยโบราณเราก็ใช้อย่างนี้แหละกลัวมีดราม่านะก็เลยพูดตัดไว้ก่อนว่าที่นาพ่อกับแม่ก็ใช้น้ำอย่างนี้แหละล้างนู่นล้างนี่แต่ว่าน้ำกินก็เอาน้ำดื่มมาจากบ้านมากินนะทุกพอล้างผักแล้วเราก็จะคั่วงาไว้เลยคั่วใช้ไฟอ่อนแล้วก็ให้มันหอมๆนะคะมื้อนี้นะเราเอาหม้อไฟมาด้วยทุกคนเราก็เลยใช้เตาไฟฟ้าได้
ส่วน ส่วน ไม่ มัน เพราะ เพราะ แต่ คน เลย มือ
แต่ว่าไฟมันมีจำนวนจำกัดค่ะ เพราะว่าเตาไฟฟ้าอันนี้มันกินไฟเยอะมากถ้าจะให้ไปต้มข้างบนมันก็ขนขึ้นขนลงไงทุกคนมันเมื่อย
ถ้า
แต่ว่าตีนไก่อะมันใช้เวลาต้มโดนก็เลยเอาไปต้มเฮืองๆแล้วแหละ จะลวกพร้อมกันก็บ่ได้เด้อทุกคนหม้อมันเต็มว่าน้ำที่ใช้ลวกนี่เป็นน้ำดื่มเด้อทุกคนเราเอามาจากบ้านว่าตอนนี้น่ะ
แต่ เพราะ
ถนนมันก็เริ่มแห้งแล้วเอารถใหญ่เข้ามาได้ ถ้าเอามอไซค์มามันก็ขนของได้น้อยรถยนต์มาเนี่ยอยากขนอะไรมาขนมาเลยนี่เขาก็จะลวกทุกอย่างตามขั้นตอนทำอีกก็ว่าจะทำแค่พอกินทุกคน
และ เอา เลย ตอน
แต่พอหั่นนั่นซอยนี่เข้าไป โอ้โห เยอะเลยนี่พ่อกับแม่นั่งรอกินพ่อมีบ่นด้วยพ่อบอกว่ามื้อใดจะได้กินเนี่ยจะรีบไปทำงานมาเริ่มเฮ็ดน้ำยำจีนกันเลยจะใส่พริกหม่าล่าลงไปแล้วก็พริกป่นลงไปหน่อยนึงน้ำมันงาซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียว
ส่วน แหละ มา แว่น ใส่
น้ำตาลผงซูนัวอ๋อใส่ซอสหอยลงไปด้วยเด้อส่วนพริกหม่าล่าของเฮานี่เป็นพริกหม่าล่าปิ้งย่างนะคะ ทุกคนเห็นคนอื่นที่เขาทำอ่ะเขาใส่เป็นผงจีนจากนั้นก็ต้มน้ำมันร้อนๆแล้วก็มาเทใส่เลยคนทุกอย่างให้มันเข้ากันจบเจือ
แต่ จาก คน
บอกพ่อว่าถ้าแป๊บนึงไปเอามะนาวแป๊บพ่อบอกไวเด้อไวเด้อก็เลยบอกว่าอ้าวอยากไวก็มาเฮ็ดซอยกันแม่เดมันใกล้สิแล้วใกล้สิได้กินแล้วเด้นี่ไม่แน่ใจว่าหมากนาวนี่เขาใส่หรือเปล่าแต่ว่าเขาคิดว่ามันต้องใส่แหละคนแจ่วยำจีนให้เข้ากัน
หนึ่ง ค่ะ เด อา
จากนั้นก็แบ่งไว้เพราะว่ารู้สึกว่ามันเยอะไปมันเผ็ดเกินไป
เดี๋ยว
ถ้าไม่พอค่อยเติมใส่จากนั้นก็ใส่ทุกอย่างลงไปไม่ได้ใส่เบิดนะกลัวกินไม่เบิดอีกอย่างกลัวมันเต็มหม้อกลัวคนบ่ได้แล้วก็ใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปถั่วดินคือเอาไปคั่วเองนะมันก็เลย
จาก แต่ แล้ว อา ถั่ว
จากนั้นเราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันใกล้จะได้กินแล้วจ้าพ่อชิมดูแล้วไม่อร่อยเลย
ไม่ สิบ
เติมน้ำปลาลงไปนิดนึง แล้วก็เติมนั่นเติมนี่ลงไปจนกว่ามันจะอร่อยนั่นแหละอืมว่าแล้วลืมอะไรลืมผักหอมเปกับผักคาวตองที่บ้านน่ะมีแต่ลืมเอามามันเถอะรอบหน้าขอแก้ตัวใหม่
แหละ ลืม อยู่ สั่ง
แต่ว่ารอบนี้มันก็แซ่บอยู่เด้อถึงจะทำมั่วๆก็เหอะได้จานใหญ่ๆแบบนี้เลยก่อนกินทุกคนก็ขอเซลฟี่ก่อนกินเสร็จมองเบิ่งนาฬิกาสี่โมงเย็นบอกแม่ว่ามื้อหน้าค่อยมาเฮ็ดสวนซวยเดิมมื้อนี้บ่ทันแล้ว
แต่ นี้ พอ